ค่ะ ชื่อนางสาววริษฐาพรทัศน์ค่ะ แล้วก็ชื่อเล่นชื่อน้ำค่ะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบหก ปีแล้วค่ะ ปกติก็ทำกับข้าวมั่งแล้วก็หาความรู้เรื่องอาหารบ้างค่ะ ก็หาวิธีทำในเน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองศึกษาดูค่ะ ป่วยเป็นโรค SLE ค่ะ หรือว่าโรคพุ่มพวง แล้วก็เป็นมาประมาณ แปด ปีแล้วค่ะ ปีกว่าๆน่าจะได้ค่ะ เริ่มแรกก็คือตอนที่เป็นเอ่ออักเสบที่ไตก็คือจะมีอาการตัวบวมค่ะ ตัวบวมแล้วก็เอ่อ ตอนนั้น เอ่อมีอาการผิดปกติก็คือจะมี จะเริ่มรู้สึกที่บวมที่ขาก่อน ค่ะ แล้วก็เลยมีข้อเท้ามีแล้วก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เลยไปหาคุณหมอดู คุณหมอก็เลยเช็คค่าไต ค่ะ ก็เลยรู้ว่าที่ไตกำเริบค่ะ
ตอนที่เป็นตอนแรกเนี่ยก็คือ ที่เรารู้ว่าลูก เป็นโรคนี้นะคะ ก็รู้สึกว่า เป็นกังวลมาก เพราะว่าคุณหมอบอกว่าไม่มียาอะไรที่ จะสามารถรักษาได้ก็รักษาไปตามอาการก็เลยให้ทานสเตียรอยด์นะคะ คุณแม่ก็เลยรู้ผลของสเตียรอยด์เนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราเนี่ย มีผลเสียเยอะ แล้วก็เลยพยายามจะหาทุกวิถีทางเพื่อที่จะว่าเออมี มีอะไรที่จะเป็นตัวช่วยให้ลูกเราได้ได้มีโอกาสสุขภาพดีขึ้น ก็เลยหาความรู้ ทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ว่าจะมีสมุนไพรตัวใดบ้างอะไรบ้าง ก็เลย ไปเจอมะโฮ ก็มีสโลแกนที่บอกว่า เป็นสิ่งเดียวที่มนุษย์ คิดค้นแล้วก็ดีที่สุดนะตอนนี้ ก็เลยเกิดความหวังขึ้นมาว่าเออ ไอตัวนี้มันอาจจะช่วยลูกเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะไม่ได้หายขาดแต่ว่ามีโอกาสที่ดีขึ้นเป็นลำดับนี้เราก็แฮปปี้แล้วค่ะ ก็เลยโทรไปปรึกษากับพี่บิ๊ก แล้วก็ได้รายได้ทราบรายละเอียด แล้วก็เกิดความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น ก็เลยมีความหวังว่าเนี่ยลูกเราจะมีโอกาสดีขึ้นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นว่า Maho เนี่ยมันมันมีสถาบันที่รับรองตรงนี้หลายสถาบันนะคะ แล้วก็ ก็เลยเกิดความมั่นใจตัวนี้มากกว่าค่ะ ก็เลยอยากจะให้ลูกเขาได้มีโอกาส ลองดู แล้วก็สุขภาพเขาก็ ดีขึ้นเรื่อยๆ
กินไปประมาณประมาณสามเดือนได้นะคะประมาณสองสามเดือน ค่ะ
ค่ะ แล้วก็
แล้วก็หาไปหาหมอเจาะเลือดดูแล้วก็ดูผล
ดูจากผลผลตรวจ
ต่างๆผลเลือดผล
เลือดตรวจอะไรเงี้ย มันก็ดีขึ้นเป็นลำดับขึ้นมาค่ะ แล้วก็เลยมั่นใจก็กินต่อมาเรื่อยๆค่ะ
คือมันแบบไม่อ่อนเพลียค่ะมันสดชื่นอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก็ข้อดีของเขาก็คือว่าที่เราสังเกตว่ามันมันน่าจะเกี่ยวข้องกับกับตรงตรงนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเขาจะติดเชื้อง่าย แล้วก็เวลาที่ใครเป็นหวัดเนี่ย เพราะว่าเขาได้รับ การกดภูมิด้วย ยากดภูมิด้วย เขาก็จะติดง่าย แต่พอทาน Maho ไปแล้วเนี่ย เขาจะเหมือนกับถ้าถ้าเป็นหวัดก็หาได้เร็วขึ้นนะคะ
ก็ จริงๆการเจ็บป่วยมันเป็นเรื่องธรรมชาติอะค่ะแบบทุกคนสามารถเป็นได้นะคะแต่ว่า ถ้ามันเป็นแล้วก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ค่ะแล้วก็เอ่อ ในในโลกนี้มันก็มีหลายๆอย่างที่จะช่วยให้เอ่อโรคภัยไข้เจ็บมันหายได้เงี้ยค่ะโดยที่ไม่ต้องใช้ยาที่มันเป็นที่มันจะเป็นผลเสียต่อร่างกายเงี้ยค่ะ ค่ะก็อยากให้กำลังใจทุกๆคนที่ป่วยค่ะ
เอ่อคุณแม่ก็ อยากจะฝากคนที่ถึงคนที่เจ็บป่วยนะคะ ว่าอย่าท้อกำลังใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ พ่อแม่ทุกคนนะคะ รักลูก เหมือนกันหมด แต่ว่าเราเนี่ย จะสามารถช่วยช่วยลูกได้ เราก็ต้องหาความรู้แล้วก็ศึกษา หา สิ่งที่จะเป็นตัวช่วยเขา เพื่อที่ให้เขาปลอดภัยมากที่สุด แล้วก็ กำลังใจอย่างว่าค่ะ พ่อแม่ เป็นสิ่งสำคัญด้วยส่วนหนึ่ง